มาจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แวะไปที่ตลาดนะคะ แล้วก็ซื้อขนมจีนน้ำยาป่ามานะคะทุกคน น่ากินมากนะคะ น้ำยาป่าแซ่บๆค่ะทุกคนเนี่ย เต้นแบบขนมจีนแบบเหนียวๆ มากินด้วยกันนะคะทุกคน มาค่ะ แซ่บๆนำกันนะคะ ส่วนตัวนี่ชอบกินขนมจีนเส้นหมักนะ ไม่ชอบกินขนมจีนเส้นสด เพราะว่าขนมจีนเส้นหมักสมัยโบราณสมัยแต่ก่อนน่ะ เขาจะหมักค้างคืนแล้วเขาก็จะมากดเส้นในวันรุ่งขึ้นทุกคน เส้นขนมจีนที่ได้นะคะ มันก็จะแบบ ออกเปรี้ยวๆหน่อย แล้วเวลากินกับน้ำยา มันอร่อยเข้ากันมากกว่า ขนมจีนเส้นสดสมัยนี้ไม่อร่อย ไม่ชอบเลย น้ำยาเขาเด็ด แซ่บๆ เส้นเหนียว เปรี้ยวๆอร่อย เวลากินกับน้ำยามันจะเข้ากันกว่า ขนมจีนเส้นสดเนี่ย ส่วนตัวไม่ชอบนะ เวลากินน้ำยาไปทางหนึ่ง เส้นไปทางหนึ่ง รสชาติมันคนไม่เข้ากันอะ ไม่ชอบ จะชอบขนมจีนเส้นหมักแบบนี้มากกว่า อร่อยอะทุกคน อร่อยมากเลยอะ อันนี้เป็นเจ้าโบราณนะคะทุกคน อยู่ที่ตลาด เส้นความเหนียวเหนียว ผักก็จะมีถั่วฝักยาวถั่วงอก ผักกาดดอง นะคะทุกคน เข้ากันมากเลยอร่อย แซ่บ อร่อยมากค่ะทุกคน อยากไปกินอันนี้อีกอันหนึ่งนะ ขนมจีนยายเป้ากระเด้าหม้อ ที่อยู่ตลาดแม่กิมเฮงอะ ที่โคราชนะคะใครเคยกินบ้างคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ คนนั่ง กินกันเต็มเลยค่ะทุกคนแต่ว่า เคยกินตอนเป็นเด็ก เพราะว่ายายเป้านี่แกขายมาตั้งหลายสิบปีแล้วแหละเนาะ ตอนนี้แกก็อายุเยอะแล้วแหละ ก็ไม่ได้กินอีกตั้งนานแล้วค่ะ ขนมจีนเจ้าดังของโคราชนะ โคราชมีขนมจีนอร่อยหลายหลายร้าน โซนหมู่บ้านประโดกโคกไผ่ก็ ขนมจีนเยอะมากค่ะทุกคน อันนี้เจ้านี้เสร็จลงซื้อที่ตลาดประตูผีนะทุกคน แซ่บ แซ่บมากทุกคน แซ่บแซ่บ